สุมา
ครับในพิธีการ ถวายกุฏิและพระ
โย
พุทธรูปนะครับ มีพระศิวลีหลวงพ่อทันใจ
ภวะอภิ
และเจ้าแม่กวนอิมนะครับ
เลส
ประดิษฐานณ
จังโก
สำนักสงฆ์หนองโนงบ้านระหาร
ยิโน จัตต
ตำบลเทนมีจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ ตรงนี้
วัฏ
นี่คือพิธีการถวายนะครับกุฏิเสนาสนะที่อยู่อาศัยนะครับ
พลังอายุโตภะละโตเทโลวันนะโต ปฏิภาณโต
นะครับ
สุขาต
เจ้าภาพมาจาก
เวทา
พ่อวิเชียรนะครับมาจาก
ขังโสปฏิคา
พนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
วาภลัง
พร้อมทางคณะบริวาร
สุขังปฏิภาณโตทีฆายุยาสวาโหติยาทยาตุปปัจจติ
เป็นเจ้าภาพนะครับ
เตภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา เวนัสทาโตติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต